เอาละครับก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราอาจจะมาแปลกตากันหน่อยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Monster Hunter World นะครับ ซึ่งเป็นเกมล่าแย้นั่นเองครับ คือไปล่าสัตว์ประหลาดเมื่อมา คาบพวงคาบของครับชุดอะไรเงี้ยดูจะได้ชุดแบบผมมาใส่ เกมนี้มันก็นานแล้วนะครับน่าจะประมาณ สองปีได้แล้วป่ะเออน่าจะประมาณสองปีแล้วจะมีภาคใหม่มาแล้วนะครับเป็นภาคไอไอบอล ใช่ป่ะไอบอลที่มันเป็นน้ำแข็งนะฮะแต่ผมไม่ได้ซื้อไงผมซื้อแค่ภาคนี้มา และ ช่องผมก็ยังไม่ได้เอาเกมนี้มาลงเล่นนะฮะอันนี้ผมก็เป็น rank สิบสี่แล้วนะ Hunter เกมที่ผมเล่นมาตั้งตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ คือเข้ามาเล่นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดู rank อะไรก็รู้ละอาวุธผมก็จะเป็นเนี่ยฮะเป็น Switch Axe นะครับ จะเปลี่ยนเป็นดาบก็ได้เปลี่ยนเป็นขวานก็ได้นะฮะผมอัพอัพไปนี่ให้เป็น paralysis นะครับเพื่อตีแล้วมันจะได้ติด stun นะครับไประยะพูดเยอะฮะเราไปเล่น quest เลยดีกว่าไม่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 เราไปช่วยเขาดีกว่า เราเป็นคนดีเราต้องไปช่วยคนอื่น เอส โอ เอส ครับ ปรับตรงนี้เป็น high rank ครับ rank สูงฮะ ธรรมดานะครับเออ low rank high rank เอาเป็น high rank นะฮะ ไปเลย high rank ก็จะเจอพวกดาวเยอะๆนะฮะดาวเยอะก็จะยิ่งยาก เล่นในเรื่องฮะหกดาว complete complete ไปหมดแล้ว ไม่เล่นนะเล่นนี้ไหมเขาเล่นนี้แล้ว เผื่อมาใกล้ตายแล้ว เราเล่นอะไรที่เรายังเล่นไม่ผ่านนะฮะ มา ได้เวลาเขาไปบวกแล้ว มา ดูเขาเจอบอลกันหรือยัง เฮ้ยเขาบอกมอนอยู่ อ้าวมอนตาย What the fuck ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมอนตายไปแล้ว มาไปมาไป มาไปไม่ได้ด้วย โอ้เฟลฮะเราไม่ได้ตีมอน
荒れ地の痕跡、
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
だいぶ調査できましたね。
เมื่อกี้เราเจออะไรก็ไม่รู้นะฮะไปช่วยนี้ไป มังกรสองตัวครับเราต้องฆ่า ไอตัวมังกรสองตัวนะฮะ เขา request rank ให้เป็น rank สิบสามขึ้นไปนะฮะ และสำหรับใครที่รอดู จี ที เอ นะครับก็ต้องขอพักไปก่อนนะครับเพราะว่า แอดมินเขาทำเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับเขาจะทำเป็นแบบซีเรียส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้เราไปเจอกันตอนที่เขาทำเซิร์ฟเสร็จแล้วนะครับว่ามันจะซีเรียสจริงจังขนาดไหนครับ มาเอาของเลยครับเราเอา potion ไปครับเอาไปให้หมดครับเพื่อนเราเจอหรือยังนะ ของผมก็จัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่ไงเจอแล้วก็จะมีเพลง เดี๋ยวว่า โอ้ยอีกวันสองตัวเลย อืมอืม โอ๊ยชิบหาย ติดพิษ ลาล้าง เออชำระล้างพิษไป แล้วก็ใช้ โพชั่นนี้ฮะ เราอย่าเพิ่งใช้ของเราเองเราใช้ของที่เขาให้มาก่อน ย้อย อืมขึ้นหัว เกาะบนตัวได้แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่บนตัวมันจิ้มมันอยู่ ขอขอจิ้มตรงหัวได้ไหม อย่าจิ้มตรงคอเออ จิ้มขอจิ้มตรงหน้าเออนั่นแหละ สวยเพื่อน อย่าเอาหน้ามุดดิ เดี๋ยวเราจะเอายิงปืนอัดหน้ามันนะฮะ ไม่ใช่ปืนเนี่ยดาบเรามันยิงได้ อย่าไปอย่าไปไหนเฮ้ยยิงไม่ได้ปะ อุ้ย เราโดนขัดขวางโอ๊ยเราโดนขัดขวาง โอ้ยจะตายจะตาย โอ้ โอ้ ผมไม่ไหวว่ะแรงผมยังน้อยอยู่ผมเล่น เล่นกากจัดด้วย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณ ผมไปอยู่กับเพื่อนผมก่อน เราต้องไปสู้ตัวนี้ก่อนฮะตัวที่อยู่กับเพื่อนเรา ถ้าสู้คนเดียวมันลำบากหน่อย เออเฮ้ยอย่าตามมา ตามมาทำเหี้ยโอ้ย เดี๋ยวตัวนี้เอาตัวนี้เอา ตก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  เวรกรรมจริงๆ ไปหนุ่ม ชอบบินอะเราต้องยิงไอ้นี่ใส่มันฮะ เราต้องยิงแฟลชใส่มัน นี่เร็วนี่เร็ว โอ้ย ล้างสถานะ ใจเย็นครับพี่ โหดอย่างวะ สวยเพื่อน เออ โอ้โดน โดนสถานะ ชำระล้างพิษฮะ โอ้ย ไล่แต่กู โอ้เกือบโดนเกือบโดนเฮียกิ้งหลบทัน นี่ไปกิน นะฮะมันโดนผมใส่นี่เข้าไปไงมันเลย บินตกลงมาแต่มันตกแค่แป๊บเดียวนี่แหละ มันมึนอยู่มันมึนอยู่ เข้าเออมันจะเข้าข้างล่างขนาด ลงก่อน <coughs> ปั๊มยาก่อนอ๋อไม่ไหว นายโหเกินไปแล้วเพื่อน ขึ้นตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย เพื่อนเราตีตัวไหนอยู่วะ กลับมาแล้วเพื่อน โอ๊ย โอ๊ย ขอยิงปืนใส่หน้าหน่อยได้ ลบโอ้ ลบไม่ทัน เราไม่ได้เอายาอันนี้มาด้วย เราเอาแค่กันสถานะมาแค่นิดเดียวนะฮะมันต้องมีหลอด หลอดที่เป็น ไม่ใช่เลยมันเป็นขวดเหมือนขวดโพชั่นนะแบบนั้นก็จะ ช่วยได้เหมือนกันแต่มันจะช่วยได้แค่พิษไงไอตัวที่ผมเอามามันล้างได้ทุกสถานะไง แต่มันก็ใช้เยอะเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย กิ้ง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 ให้ไฟมันหาย มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว เกรดเกรดของดาบไม่เต็มสักที ขยันหนีจริงๆ เฮ้ย ไม่ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ขอให้เกรดดาบเต็มเลยเถอะไอ้หนุ่ม เออได้เวลาช็อตเออเข้ามือขึ้นมาบนตัวครับ ก็ยิงยิงยิง ตูมเป็นไงล่ะ เออเกียร์อยู่นะตัวนี้เออมันติดพาราไลซี่ผมด้วยฮะ ช็อตเลย ขอจิ้มอีกทีนึง ขอขึ้นมาจิ้มอีกทีนึง ตูมตามไป มันจิ้มได้สามรอบนะฮะสำหรับการชาร์จหนึ่งทีนึง มันพ่นไฟแต่เพื่อนเรา พ่นไฟแต่ จิ้มตรงหน้าไปเลย เออ จิ้มตรงหน้าไป หลบก่อนหลบก่อน มันโหดจังวะ ถึกจังเลยถึกจังเลยไอ้นู่น โอ้มันหนีอีกแล้ว นี่ครับขูดดาบครับขูดดาบเพื่อความคม ไม่ใช่เพื่อนเราบวกเขาให้แล้วล่ะ นั่นกูว่าละ ตกลงมา จิ้มไปอีกทีนึงตัดหางเลยแล้วกัน ขอตัดหางหน่อยไม่ขาดไม่ขาด โอ้โอ้เช็ดเช็ดเช็ด อย่านะเพื่อนใจเย็น เออไม่โดนหรอก เออ โอ้โอ้โดนจนได้ โอ้โอ้โดนโดนทุกสถานะ โดนทุกสถานะ โอ้ย กูอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างสถานะล้างสถานะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออ อ้าว ตายหมดเลย <laughs> เออไอ้สู้ไม่ไหวว่ะมังกรมันมาสองตัวแล้ว มันเดือดกันเกินไป เดี๋ยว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  มาถึงให้บวกเลยเหรอใจเย็นเพื่อน เพื่อนเราอีกคนหนึ่งไปไหนวะ เดี๋ยวกูไม่มีของ มา ขอหน่อยเถอะ จัดเต็มมาแล้วรอบนี้ อืม อืมอืม อืม มา ขอจิ้มหน่อย บึ้มบั้มไปครับ ใส่เสื้อคลุมไหมครับเรา เพื่อความเท่ ใส่ทำไมไม่รู้ จิ้มไปอีกรอบนึง เข้าตรงขา มุม มันไงล่ะมันไงล่ะ เจ็บไหมเอ้ยติดติดติดมันติดมันติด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  ติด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  โอ้ยโอ้ยจิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดนจิ้มโดนใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ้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 ย พลังไร้กาจเหลือเกิน ลงมาเถอะ เออลงมาเถอะลงมาเถอะ ขอจิ้มหน่อยจิ้มไปโดนอีก จิ้มอย่างนี้เลยแล้วกัน แต่ทางที่ดีอย่า เหมือนเมื่อกี้อย่าจิ้มนะฮะ ผมแนะนำให้แบบ ไอ้นี่ แบบอะไรวะ แบบว่าให้จิ้มเข้าตรงตัว ให้มันปักตัวให้ได้ โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ มันหนีว่ะ สู้เราไม่ได้ว่ะ ตอนนี้ต้องล็อกตัวนี้ โอ้อลังการ เฟกอลังการจัดจัด เฮ้ย หางมันหางมันขาดแล้วหางมันขาดแล้ว อย่า มีคนใช้พาราไลซีเหมือนเราด้วยวะ ขอจิ้มหัวหน่อย จิ้มเข้าตรงหน้าเต็มๆ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ ไงล่ะ เจ็บปะดิเจ็บปะดิ เฮ้ยชุดเราหมดอายุแล้ว ไม่ขอจิ้มหน่อย โอ้เชิด กิ้งสามทีครับ ใจเย็นไอ้หนุ่ม โอ้ยไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเรารู้กันเดี๋ยวเรารู้กัน ลงมานี่ ไม่ไม่โดนด้วย โอ้ มาอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งหามุมก่อน ผมอันนี้ไม่ถูกมันเนาะเมื่อกี้ อุ้ย ตายแล้วเพื่อนเราตายเลยวะ มันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว อุ้ย โอ้พี่เสือกมาอยู่ด้วยอะ เวลามันตีกันเองแล้วมันโดนเราอะผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ เออมันหนีไปแล้ว อุ้ย ไอ้ไอ้ไอ้นี่ เอายังไงฮะเอายังไงฮะเอาเอายังไงฮะเอายังไงฮะ เอายังไงฮะเอายังไงฮะ เฮ้ย เอา โอ้ โอ้ ป่วนจังวะ จะตายเพราะพวกนี้แหละ โดนไป เออโดนไปโดนอะไรวะเนี่ย เออล้มสวยเพื่อน ใจช็อกไปหมดแล้ว มันติดพิษมันติดพิษมันติดพิษเออ โดนไปอีกโดนไปอีก ติดพิษหรือติดอะไรวะ ไปละ นี่เก่งอย่างวะ ตามยาวๆครับเรา อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ มันมาอยู่กับตัวนี้แหละ ผมละเกียดจริงๆเลย แล้วก็วิ่งกลับไปไหน เราจะกลับไปไหน อ๋อกระทืบไม่โดนเนาะ เอากระทืบไม่โดนเนาะเอากระทืบไม่โดนเนาะ หมุนตีแล้วเด้โอ้ โอ้ยนมหมด นมหมดฤทธิ์ เติมนมก่อนฮะ เฮ้ยมันล้มแล้ว ปาด เออ จิ้ม อืมอืมอืม เออ ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยผมเนี่ย เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาพอหอมปากหอมคอพอสองตัวพอแล้ว part หน้าเดี๋ยวผม เอามาให้อีกนะฮะ มาน่าจะอีกประมาณสองตัวเดี๋ยวไปล่าอีกสองตัวแล้วค่อยไป เข้าแบบบทแบบจริงจังสอนแบบจริงจังนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Goodbye.